สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2568 ครับ พูดเรื่องผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ท่านจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากการฟังคลิปนี้นะครับ ผู้สูงอายุเตรียมตัวอย่างไร จึงจะไม่พลาดได้รับการโอนเงินพิเศษ ที่กรมบัญชีกลางเขาจะโอนเงินพิเศษให้ผู้สูงอายุ โอนวันที่ 16 17 18 กันยายน 68 นี้นะครับ ย้ำ เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ผู้สูงอายุรายใดที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเท่านั้น จะได้เงินพิเศษโอน 16 17 18 กันยายนนี้นะ แต่ว่าเขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก หรือบัญชีที่เคยทำเรื่องไว้ทำเรื่องให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือทำเรื่องเข้าบัญชีโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเลยที่เคยทำเรื่องไว้ก่อนหน้านี้ ต้องฟังรายละเอียดให้ครบถ้วนในคลิปนี้นะครับ จึงจะไม่พลาดในการรับเงิน คือถ้าเราไม่พลาดเราเตรียมบัญชีไว้พร้อมรับเลยนี่ มันจะได้รับการโอนเงิน 16 17 18 กันยายน แต่ถ้าพลาดเขาก็เปิดโอกาสให้ไปแก้ไข พอแก้ไขเสร็จจะได้รับการโอนซ้ำก็จะได้รับการโอนเงินช้ากว่านี้ในโอนในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเขาจะโอนซ้ำ3ครั้ง 24 ตุลา 24 พฤศจิกา 24 ธันวา ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะมันจะได้เงินช้า แต่ถ้าใครเตรียมตัวทัน มันก็จะได้รับเงินไว 16 17 18 กันยายน 68 นี้ครับ ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนจะได้เงินดังนี้ครับเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนหลักๆนะครับสำหรับผู้เกิดก่อนพศ 2496 ฟังให้ชัดนะครับ ก่อนพศ 2496 ก็คือใครเกิด 2495 2494 2493 2492 2491 2490 หรือเกิดก่อนนั้นไปอีก ก็เรียกว่าคนสูงอายุอายุมากๆนั่นแหละมีบัตรคนจนด้วย โอน 800 ครับ 16 กันยายน 68 ครับเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ เดี๋ยวใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ฟังทีหลังนี่แหละนะ จะบอกวันนี้ 17 กันยายน 68 โอน 800 ผู้เกิดพศเมื่อวันที่ 16 กันยายนเนี่ยผู้เกิดก่อน 2496 แต่ 17 กันยายนเนี่ยโอนผู้เกิดพศ 2496 เป็นต้นไปนะ เกิด 2496 2497 2498 2499 2500 2501 2502 นี่โอน 817 กันยายน 68 ครับ 18 กันยายน 68 โอน 800 เกิด 2503 2504 2505 2506 2507 และมกราคม 2508 โอน 811 กันยายน 68 ครับ ทีนี้วันที่ 18 กันยายน กลุ่มได้น้อยกว่า 800 ก็คือผู้เกิด 1 กุมภาพันธ์ 2508 ถึง 31 สิงหาคม 2508 นะครับ ก็คนเกิดกุมภาพันธ์ 08 ได้ 700 เกิดมีนาคม 08 ได้ 600 เกิดเมษายน 08 ได้ 500 เกิดพฤษภาคม 08 ได้ 400 เกิดมิถุนายน 08 ได้ 300 เกิดกรกฎาคม 08 ได้ 200 เกิดสิงหาคม 08 ได้ 100 นี่แหละครับ นี่เขาเรียกว่าเงินพิเศษ ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะ อ้าวรอรับโอนตามวันที่ต่อไปนี้แต่ อาจไม่ได้รับโอน16 17 18เพราะถ้าบัญชีโดนปิดโดนล็อกบัญชีไม่พร้อมรับโอนบัญชียังไม่ผูกพร้อมเพย์อะไรประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะบอกวิธีเตรียมตัว เตรียมยังไงให้ได้รับเงินแน่ๆวันที่16 17 18โดยไม่ต้องไปรอรับโอนรอบเก็บตก24ตุลา24พฤศจิกา24ธันวาฟังรายละเอียดให้ครบครับ1ครับ เนื่องจากเงินโครงการนี้เป็นการโอนผ่านโครงการผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนี่มันจะมีนานมาแล้วครับ มีผู้ที่ติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุที่อายุมากๆที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์ได้นะก่อนหน้านี้นี่ตั้งแต่มีโครงการสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ๆนะประกาศใช้นะ ก็มีผู้สูงอายุหลายท่านเคยทำเรื่องไปสำนักงานคลังจังหวัด ถ้าเป็นต่างจังหวัดจำได้นะอันนี้เรากำลังพูดกลุ่มที่หนึ่งอยู่ แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่กรุงเทพเคยทำเรื่องไปกรมบัญชีกลาง เมื่อนานมาแล้วทำเรื่องอะไรครับ หนึ่งทำเรื่องให้โอนเงินสด สำหรับผู้ได้รับโครงการได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่กรณีเขามีเงินสดโอนเข้าบัญชีนี่ทำเรื่องให้โอนเงินสดเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นก็หมายถึงบัญชีที่เป็นชื่อตัวเองนั่นแหละแต่ว่าไปทำเรื่องกับธนาคารเอาไว้ว่าให้คนอื่นมีอำนาจถอนร่วมด้วยนั่นเขาเรียกว่าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น นี่ทีนี้กลุ่มนี้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้ไปทำพร้อมเพย์ได้ นะ ก็เลยเคยทำเรื่องไปคลังจังหวัดไปแล้วหรือถ้าอยู่กรุงเทพก็ทำเรื่องไปกรมบัญชีกลางไปแล้วให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น บางคนให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นไปเลยทำนองนี้ นี่แหละครับใครเคยทำเรื่องนี้เอาไว้ ให้ ตรวจเช็คบัญชีโดยให้บุคคลอื่นที่มีอำนาจถอนร่วมนั่นแหละไปเช็คกับธนาคารให้เอาบัญชีไป ส่วนใครใช้บัญชีบุคคลอื่นรับเงินนะครับ ก็ให้เอาบัญชีบุคคลอื่นที่ใช้รับเงินโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละนะ เอาไปตรวจสอบกับบัญชีธนาคารว่าบัญชียังเดินอยู่หรือไม่ ถ้าบัญชียังเดินอยู่ก็แสดงว่า จะได้รับเงิน16 17 18 กันยายนทางบัญชีนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าบัญชีไม่เดินมันโดนปิดโดนล็อกให้ไปแก้ไข ให้เจ้าของบัญชีนั่นแหละไปแก้ไขในกรณี ใช้บัญชีบุคคลอื่นก็ให้บุคคลอื่นไปแก้ไขให้บัญชีนี้มันเดิน ทำภายในไม่เกิน1 กันยานะครับ ทำภายในไม่เกิน1 กันยาถ้าทำช้ากว่า1 กันยามันจะได้ไปรับเงินโอนรอบเก็บตกนะครับนะอันนี้ ต้องทำนะครับไปเช็คว่าบัญชียังใช้ได้อยู่ไหม ถ้าบัญชีใช้ได้ก็รอใช้บัญชีนี้แหละรับเงินโอนนะครับ ต้อง เคลียร์ให้บัญชีมันเดินคือเวลาตรวจเช็คเนี่ยเราจะตรวจเช็คว่าบัญชีมันยังเดินอยู่ไหม คำว่าบัญชีเดินก็คือบัญชีเหล่านั้นยังฝากเงินเขาได้ยังถอนเงินออกได้นี่แหละมันเดินนะ เอานะครับกลุ่มนี้เช็คบัญชีนะครับไปธนาคารไม่ได้ก็ให้ บุคคลอื่นที่เราใช้บัญชีรับเงินน่ะ ไปเช็คบัญชีส่วนบัญชีร่วมก็มอบอำนาจให้ไป แก้ไขที่ธนาคารให้มันเดินนะ อ้าวทำก่อน1 กันยาจะได้เงิน16 17 18 กันยาแน่นอนนะครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มนี้ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ เป็นผู้สูงอายุแต่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก แต่อายุมากอาจจะติดบ้านติดเตียงด้วยอะไรประมาณนี้ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้ไปเปิดบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ใหม่ก็ไม่ได้ จะเอาบัญชีตัวเองนี่ ไปผูกพร้อมเพย์ก็ไปไม่ได้เอากลุ่มไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้เลย แต่เป็นผู้สูงอายุมีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ อันนี้ ให้ทำภายในไม่เกิน1กันยายน68ถ้าเป็นคนต่างจังหวัด ให้ทำเรื่องไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับถ้าเป็นชาวกรุงเทพ ให้ทำเรื่องไป กรมบัญชีกลาง ทำเรื่องอะไรครับทำเรื่องให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับคนอื่น ทำเรื่องให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับคนอื่นหมายถึงถ้าเป็นผู้สูงอายุนะ ที่มีบัญชีธนาคารเป็นชื่อตัวเองแต่ว่าบัญชีธนาคารนั้น มีคนบุคคลอื่นมีอำนาจถอนร่วมด้วยนี่ ก็ให้ทำเรื่องแจ้งให้โอนเข้าบัญชีนี้เขาเรียกว่าบัญชีร่วมกับคนอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะโอนให้เข้าบัญชีบุคคลอื่นไปเลยบัญชีลูกบัญชีหลานนั้นอย่างนี้ก็ได้ให้ทำเรื่อง ถ้าประสงค์จะให้ทำเรื่องโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นก็ทำครับ โดยแจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลางภายในไม่เกิน1กันยายน2568แบบฟอร์มมันมีอยู่ที่ สำนักงานคลังจังหวัดนะครับ หรือ ธนาคารกรุงไทยไปขอแบบฟอร์มกับธนาคารกรุงไทยก็ได้ว่า ขอแบบฟอร์มมอบอำนาจให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นขอแบบฟอร์มมอบอำนาจให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นกรณีได้รับเงินจากโครงการสวัสดิการแห่งรัฐประมาณนี้นะครับ แล้วส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดภายในไม่เกิน1กันยายน68เงินเขาก็จะโอนเข้าบัญชีนี้ทีนี้พอมีโครงการเงินสดโอนผ่านโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็จะโอนเข้าบัญชีนี้ตลอดนะครับอันนี้กลุ่มที่2นะครับต้องทำแบบนี้นะครับจึงจะได้เงิน16 17 18 กันยายนนะทำให้เกิน1กันยายน68ต่อไปครับกลุ่มที่3เป็นกลุ่มมีบัญชีเงินฝากพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนอยู่แล้ว คำว่ามีบัญชีเงินฝากผูกเลขประชาชนอยู่แล้วก็คือมีบัญชีเป็นชื่อตัวเองและบัญชีนั้นไม่ได้มอบอำนาจให้ใครไม่ได้ไปทำเรื่องกับธนาคารว่าให้ใครมีอำนาจถอนร่วมด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบัญชีตัวเองและผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13หลักอยู่แล้ว กลุ่มนี้ให้เช็คว่าบัญชีที่ใช้อยู่นั้นมันยังเดินอยู่ไหมคำว่าบัญชียังเดินคือบัญชีมันไม่โดนปิดมันไม่โดนล็อกก็เรียกว่า บัญชีใช้ได้บัญชีใช้ได้คือฝากเงินเข้าก็ได้ถอนเงินออกก็ได้นี่แหละเขาเรียกว่าบัญชีใช้ได้ บัญชีใช้ได้เนี่ยจะได้รับการโอนเงินแน่นอน16 17 18 กันยายนนี้แต่ถ้าบัญชีมันโดนปิดโดนล็อกมันจะเงินเข้าไม่ได้ต้องแก้ไขด่วนแก้ไขภายในไม่เกิน11 กันยายน68แก้ไขยังไงครับแก้ไขก็โดยการเอาบัญชีนั้นไปติดต่อธนาคารให้ทำให้มันเดินให้ทำให้มันเดินก็คือทำให้มันฝากเงินเข้าก็ได้ถอนเงินออกก็ได้ทำนองนี้ติดต่อธนาคารนะครับกลุ่มที่ มีบัญชีเงินฝากพร้อมเพย์อยู่แล้วต้องเช็คว่าบัญชีเดินหรือเปล่า นะครับ ทีนี้วิธีเช็คว่าบัญชียังเดินหรือเปล่าง่ายมาก ถ้าใครมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักอยู่แล้วนะครับง่ายมาก เอาเงิน สัก10 บาทก็ได้นะครับ10 บาทหรือ20 บาทได้เลย นะ เอาให้ญาติพี่น้องที่มีแอปธนาคารที่มีแอปโอนเงินในโทรศัพท์นะ ใครมีแอปโอนเงินทางโทรศัพท์เนี่ยเอาเงิน10 บาทให้เขาก็ได้เอา20 บาทให้เขาก็ได้แล้วบอกขอความร่วมมือเขาหน่อยว่าให้โอนเงินเนี่ยตามจำนวนที่ให้นี้หน่อยบางคนให้20 บาทบางคนให้10 บาทไปบอกว่าโอนเงินมาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้หน่อย บอกเขาทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขารับเงินเราไปแล้วแล้วเขาโอนเงินให้เรา10 บาทก็ได้20 บาทก็ได้เขาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้เรา เวลาบอกบัญชีเนี่ยอย่าไปบอกเลขที่บัญชีบอกว่าโอนเข้าพร้อมเพย์ แล้วบอกเลขประชาชน13หลักนะครับ ทีนี้เขาก็โอนเข้าพร้อมเพย์แล้วเขาก็กดเลขประชาชน13หลักให้เรา ถ้าในแอปเขาโอนสำเร็จ ถ้าในแอปเขาโอนมาเลขประชาชนเราสำเร็จนี่ แสดงว่าเรามีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนแล้วแน่นอน และบัญชีนั้นใช้ได้ด้วย นะจะได้เงิน16 17 18 กันยายนแน่นอนนะ แต่ทีนี้เราจะไม่รู้ว่าบัญชีไหนเพราะว่าบางคนอาจจะมีหลายบัญชีธนาคาร ที่กำลังใช้อยู่ขณะนี้เพราะนั้นถ้าเขาโอนทางแอปสำเร็จโอนเข้าเลขที่ประชาชนสำเร็จนี่ ให้นำบัญชีทุกธนาคารไปปรับสมุดดูบัญชีไหนที่เงิน10 บาท20 บาทที่เราเอาให้เขาเนี่ย มันมียอดเข้ามานั่นแหละบัญชีนั้นแหละคือบัญชีที่จะใช้รับเงิน พิเศษ16 17 18 กันยายนนี้นะครับอันนี้คือกลุ่มที่มีบัญชีเงินฝากพร้อมเพย์ตรวจเช็คได้แบบนี้นะครับถ้าเอาเงิน10 บาท20 บาทให้เขา โอนทางแอปโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์โอนเข้าเลขประชาชนมันไม่สำเร็จแสดงว่าเราอาจไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ได้ หรือมีแต่บัญชีโดนปิดโดนล็อกต้องรีบไปตรวจสอบกับธนาคารว่า เรามีบัญชีเอาบัญชีไปผูกบัญชีนะเอาบัญชีที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์ นะครับ ถ้าเอาบัญชีที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์หากธนาคารเขาเช็คว่ามันมีพร้อมเพย์บัญชีอื่นอยู่ก็ให้ยกเลิกบัญชีอื่นเอาบัญชีที่ใช้เป็นประจำเนี่ยผูกพร้อมเพย์นะครับนี่ก็คือวิธีแก้ไขเพื่อรองรับการโอนเงิน 16 17 18 กันยายนทำแบบนี้ทำภายในไม่เกิน 11 กันยายน 2568 จะได้เงินโอนพิเศษแน่นอน 16 17 18 กันยายนครับ ต่อไปครับกลุ่มที่ 4 กลุ่มยังไม่มีบัญชีเงินฝากพร้อมเพย์อาจจะมีบัญชีเงินฝากธนาคาร แต่ไม่มีสักบัญชีเลยผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13 หลัก แต่กลุ่มนี้เดินทางไปธนาคารได้นะ ไม่มีบัญชีผูกพร้อมเพย์สักบัญชีแต่สามารถเดินทางไปธนาคารได้ ง่ายมากกลุ่มนี้เอาบัญชีธนาคารที่ใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละใช้ฝากเงินใช้ถอนเงินนั่นแหละเป็นบัญชีชื่อตัวเองและไม่ได้มีคนอื่น มีอำนาจถอนร่วมด้วยเนี่ยเป็นบัญชีตัวเองเอาบัญชีนี้ไปธนาคารนั้นเช่นเรามีบัญชีธกส.ทำนองนี้ก็เดินทางไป ไปด้วยบัตรประชาชนและบัญชีนั้นก็ ไปทำเรื่องที่ธกสให้บัญชีนี้เป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนหรือใครมีบัญชีธนาคารอื่น ก็เอาบัญชีนั้นที่ใช้เป็นประจำเนี่ยกับบัตรประชาชนไปบอกธนาคารให้ทำบัญชีนี้เป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนนะทำภายในไม่เกิน11กันยายนท่านก็จะพร้อมรับการโอนเงินพิเศษ16 17 18กันยายนนี้อย่างแน่นอนทำภายในไม่เกิน11กันยายน68ครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดดูฟังคลิปนี้ ถ้าทำตามที่บอก รับรองท่านจะไม่พลาดในการรับการโอนเงินพิเศษ16 17 18กันยายนนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า